ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้ที่ลิเวอร์พูลไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนก็จะเห็นว่าอาร์เนอร์ให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งหลายๆคนได้เดินทางไปที่เนเธอร์แลนด์ด้วย บางคนก็ได้รับโอกาสในการลงสนาม หลายคนก็ถามมาถึงโอกาสของริโอเอ็นกูโมฮาหนุ่มน้อยวัย สิบหก ปีที่โชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างดีในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับแอคริงตันสแตนลีย์ในเกมฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพบอกว่าเล่นได้นิ่งเกินวัยกล้าเล่นกล้าลุยกล้าแลกเสริมกระดูกอีกนิดเสริมความแกร่งอีกหน่อยเจ้าตัวจะไปได้ไกลแน่นอน สาเหตุคืออะไรและมีโอกาสไหมที่ลิเวอร์พูลจะใช้เขาในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีนี้อ่ะยุ้ยสรุปสั้นๆให้ฟังริโอเอ็นกูโมฮานย้ายมาจากเชลซีอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ฟอร์มได้ดีมากและได้รับค่าเหนื่อยซึ่งถือว่าสูงมากๆสำหรับนักเตะวัย สิบหก ปี ด้วยค่าเหนื่อยอยู่ที่ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อเดือน นี่คือจำนวนที่เยอะมากๆ เพราะนี่ยังไม่ได้รับสัญญาในการเป็นนักเตะอาชีพเลย เจ้าตัวเนี่ยโดยปกตินะนักเตะก็จะต้องไปเล่นกับ ยู สิบแปด ยู ยี่สิบเอ็ด อะไรก็ว่าไปแต่นี่ได้รับโอกาสในการซ้อมเล่นกับทีมชุดใหญ่แล้วก็ลงเล่นไปแล้วด้วย หลายคนประทับใจฟอร์มก็เลยว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ส่งชื่อน้องลงกางกฎกันหน่อย คือกฎ UEFA Registration Rules สำหรับการลงทะเบียนนักเตะมันถูกแบ่งออกเป็นสอง list ด้วยกัน list ที่หนึ่งก็คือในทีมชุดใหญ่ ชุดใหญ่นี้เนี่ยบังคับเลยแต่ละสโมสรส่งได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า รายชื่อเท่านั้น ส่วน list B list B นี่น่าสนใจเพราะว่า ยูฟ่าเองก็มองเห็นถึงโอกาสในการพัฒนาศักยภาพนักเตะเยาวชนของแต่ละทีมด้วยเช่นเดียวกันสำหรับกฎของ list B นะคือว่าอันนี้ไม่ได้จำกัดเรื่องของการลงทะเบียนแต่ว่าคุณสมบัติต้องครบถ้วน ก็คือเป็นรายชื่อนักเตะดาวรุ่งของสโมสรเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี และต้องอยู่กับสโมสรมาอย่างน้อย สอง ปีติดต่อกัน เพราะฉะนั้นทุกคนน่าจะอ๋อและเข้าข่ายก็คือน้องยังอยู่ไม่ถึง สอง ปี ก็เลยยังไม่สามารถที่จะอยู่ในรายชื่อ list B ได้ และคำถามคือทำไมไม่อยู่ใน list A ล่ะ ในวันนี้รายชื่อ list A ลิเวอร์พูลมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เราต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดสำหรับนักเตะชุดใหญ่ด้วย และถามว่าโอกาสน้องเพิ่งอายุ สิบหก ปี ถ้าถามยุ้ยนะไม่ต้องรีบหรอกเล่น ยู สิบแปด เล่น ยู ยี่สิบเอ็ด ไปก่อน แล้วถ้าวันหนึ่งได้เดี๋ยวไงค่อยใส่รายชื่อลงก็ได้เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะว่าไปด้วยตามกฎแล้ว พอผ่านรอบน็อกเอาท์ไปลิเวอร์พูลก็มีโอกาสใส่ชื่อของริโอเอ็นกูโมฮาได้ตั้งแต่รอบน็อกเอาท์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่นี่คือนักเตะอะคาเดมี่โอกาสลงเล่นก็ไม่ได้มาก ทีนี้มาในรายของเทรไนโอนี่แล้วก็ทางอามารานาโลบ้างทำไมถึงได้รับโอกาส คือนายโอนี่อายุ สิบเจ็ด ปี นาโลอายุ สิบแปด ปี เป็นดาวรุ่งที่ย้ายมาจากทีมอื่นเช่นเดียวกัน ก็มาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ก็คืออยู่ใน list B แหละ อยู่ครบ สอง ปีแล้ว แต่นักเตะสองรายนี้ไปอยู่ในรายชื่อ list A เนื่องจากอาร์เนอร์มองว่ามีโอกาสที่จะได้ใช้งานในเกมนี้มากกว่า ยังไงไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าเกิดว่าเจ้าตัวยังโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่อง ยุ้ยว่ามีโอกาสแน่นอน แต่วันนี้เราก็ต้องไม่ลืมว่าน้องอายุ สิบหก ปีก็ยังอยู่ในข่ายเป็นนักเตะของทีมเยาวชนมากกว่า ถ้าฟอร์มดีๆ เราจะได้เห็นน้องมากกว่านี้อีกแน่นอนค่ะ